ชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเวลานี้นะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ ที่โคจรเป็นมหาอุด กำลังจะเดินมนนะฮะตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาไปจนถึง 7 พฤศจิกายน จะมีผลกระทบต่อดวงชะตาของท่านแน่นอนนะครับ เพราะว่าทับกายสังขารทับจุดเกิดคุณอยู่ จริงๆ ราศีกรกฎเนี่ยช่วงนี้ ไปจนถึง 23 ธันวาเนี่ย แล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือพฤษภาปีหน้าจนถึงตุลาปีหน้าเนี่ย ปี 69 เป็น2จังหวะที่พฤหัสทับดวงชะตา นั่นคือแรงบุญ สิ่งใดที่เคยก่อเคยสร้างแล้วดี หรือการกระทำใด ๆ หรือปัจจัยใด ๆ ที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ มันจะออกดอกออกผล สิ่งใดที่ทำแล้วมันดี มันจะดีให้เห็น อันไหนไม่ดีมันก็ไม่ดีให้เห็น เพราะนั้นนะฮะวันนี้ห้ามพลาด ช่วงนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของคุณครั้งสำคัญเลยก็ว่าได้ ในช่วง 2 เดือนกว่าๆนับจากนี้ คือบางครั้งเนี่ยจักรวาลเนี่ยไม่ได้อยากให้เราก้าวไปไกลขึ้น แต่อยากให้เราหยุดเพื่อได้รู้ว่าเราเดินมาถึงจุดที่ควรส่องแสงแล้ว ตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับหรือจูปิเตอร์เนี่ยดาวแห่งโชคลาภบุญปัญญาและการขยาย อยู่ในราศีกรกฎได้พลังมหาอุด แต่เขาเนี่ยอยู่ในภาวะโคจรมน พลังเต็มแต่หยุดนิ่ง พูดภาษาง่ายๆ ฉะนั้นดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนที่ 9 กลับมาสู่เรือนตน นั่นคืออัตตา เมื่อเจ้าเรือนแห่งศรัทธาปัญญาโชคกลับมาสถิตในเรือนอัตตาของคุณเองเนี่ยนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะกลายเป็นครูของชีวิตตัวเอง เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น คุณเริ่มเข้าใจบทเรียนชีวิตในมุมใหม่ ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะรู้สึกอยากเปลี่ยนแนวทางชีวิต เช่น ศึกษาสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ศึกษาธรรมะสมาธิโหราศาสตร์การเยียวยาพลังงาน นะครับ มีแรงบันดาลใจอยากสอนอยากแบ่งปันหรือช่วยผู้อื่น จะได้พบครูทางจิตวิญญาณหรือแรงบันดาลใจสำคัญบางคนได้พบครูบาอาจารย์ mentor เหมาะเข้าหาผู้รู้นะฮะจะนำจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตเข้ามาสู่ดวงชะตาเหมาะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เดินทางสั้นๆ แล้วได้คำตอบบางอย่างจากจักรวาล นี่คือจังหวะที่ศรัทธาไม่ได้มาจากการเชื่อ แต่เกิดจากการเห็นความจริงในตัวเอง เจ้าเรือนที่ 6 ก็เป็นดาวพฤหัสบดีเช่นกันกลับมาสู่เรือนอัตตาภพที่ 6 คือเรือนแห่งการรับผิดชอบ การฝึกวินัยการดูแลร่างกาย เมื่อดาวพฤหัสกลับมาภพที่หนึ่งหมายถึงจักรวาลกำลังให้รางวัลกับคนที่อดทนและดูแลตัวเองด้วยศรัทธา เหตุการณ์ชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นงานที่เคยเหนื่อยจะเริ่มเห็นผล ผู้ใหญ่เห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณทำแม้ไม่พูด สุขภาพเริ่มฟื้นเพราะหันมาฟังร่างกายมากขึ้น คุณอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นโดยไม่รู้ตัว แต่เพราะพฤหัสมนยังไม่ใช่เวลาขยายให้ดูแลพลังตัวเองก่อน นั้นราศีกรกฎนี่คือจังหวะพักเพื่อเตรียมยกพลังชีวิตขึ้นอีกระดับหนึ่ง เพราะนั้นพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาเนี่ยบางคนได้ทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศ เป็นช่วงที่วิมังสาตัวเองได้ดี ทบทวนปัญญาจะไปเรียนรู้อะไรดีอะไรประมาณนั้นนะครับ ในช่วงเวลานี้เนี่ยภาวะมหาอุดคือช่วงที่บุญเก่าเปิดสุด พลังใจคุณจึงเริ่มแรงขึ้นแบบไม่รู้ตัว แต่พ่อมนเนี่ยนะครับพลังนี้จะไม่พุ่งออกไป มันจะรวมตัวอยู่ข้างในเหมือนพระอาทิตย์กำลังสะสมแรง ผลลัพธ์คือคุณจะเริ่มเห็นตัวเองในแง่ใหม่ ความฝันความตั้งใจหรือภาพอนาคตจะเริ่มชัด สิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณจะค่อยๆหลุดออกทั้งงานความสัมพันธ์และนิสัยเดิมๆหรือสิ่งต่างๆ ช่วงนี้คุณอาจจะอยากอยู่คนเดียวมากขึ้นเพื่อเคลียร์พลังภายใน ในภาวะที่พฤหัสเป็นมหาอุดแต่ยังไม่เดินหน้าในช่วง 14 วันนี้คุณไม่ได้ ดวงตกนะ แต่กำลังกลั่นบุญให้กลายเป็นแสงได้ ฉะนั้นนะครับในด้านของการงานงานที่เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาการสอนการดูแลงานจิตอาสางานศิลป์จะเริ่มโดดเด่นใครทำพวกนี้โปรเจกต์ที่เคยเงียบจะกลับมาหลัง จากนี้ ผู้ใหญ่ให้โอกาสแบบไม่คาดคิดแต่คุณต้องแสดงตัวตนที่แท้จริงฉะนั้นในช่วงเวลานี้รายจ่ายอาจจะเยอะนะครับ แต่ว่าคุณมีโอกาสได้เงินหรือของขวัญโดยไม่คาดคิด การเงินนะครับไม่ขาดเงิน การเงินจะดีขึ้นถ้าคุณทำงานที่ตรงกับจิตวิญญาณของคุณ ระยะเวลานี้นะครับระวังใช้เงินเพราะอารมณ์ภาวะมนก็คือใจสวิงง่าย นะครับใครที่มีคู่ครองคนรักจริงๆเนี่ยราศีกรกฎเนี่ย ใครที่มีคู่เนี่ยนะครับถ้าใช่เนี่ยจะแนบแน่นมากขึ้น นะฮะ ถ้าไม่ใช่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามาหรือ มีเหตุการณ์ให้ทะเลาะกันแต่ว่าเข้าใจกันมากกว่าเดิมเนี่ยก่อนธันวาเนี่ย แต่ในช่วงนี้นะครับ มันเป็นช่วงที่ คนโสดมีโอกาสเจอคนที่พูดเหมือนส่องกระจกใจ คนรักเก่าอาจย้อนกลับมาเพื่อปิดบัญชีทางพลังงานให้สมบูรณ์ในช่วงเวลานี้นะครับสุขภาพจะฟื้นจากโรคเก่าภูมิแพ้หายเครียด นะฮะระวังระบบน้ำในร่างกายบ้างนะครับควรดูแลให้ดีนะฮะ ในช่วงเวลานี้พฤหัสนะเป็นเจ้าเรือนศรัทธามาอยู่ในตัวคุณคือช่วงที่คุณจะเริ่มจำได้ว่าคุณไม่ต้องหาครูที่ไหนด้วยเพราะครูอยู่ในหัวใจคุณ ความสงสัยในชีวิตจะเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ คุณจะเริ่มเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างมีความหมายฝันแรงเห็นสัญญาณนะฮะคุณจะรู้สึกเหมือนโลกเริ่มตอบกลับพลังของคุณถ้าคุณจูนพลังเป็นนี่คือการตื่นรู้ภายในไม่ใช่การเปลี่ยนโลกภายนอกแต่คือการเห็นโลกเดิมด้วยตาใหม่ ฉะนั้นในช่วงเวลานี้ราศีกรกฎเนี่ย พฤหัสทับเนี่ย ใครที่ทำงานสายครูบาอาจารย์เนี่ยจะดีมากนะครับ ราศีกรกฎ คำทำนายเนี่ยมันคือพลังคลื่น ถ้าคุณไม่เปิดคลื่นตัวเองให้ตรงมันก็สั่นแต่ไม่เข้าหัวใจหลายคนฟังดวงฟังคำพยากรณ์แล้วดีใจแต่กลับไม่เปลี่ยนเพราะยังอยู่ในพลังงานต้านเช่นฟังด้วยความสงสัยพลังจะไม่เข้าฟังด้วยความกลัวพลังจะปิดฟังแต่ไม่ลงมือพลังก็ติดฉะนั้นวิธีการใช้คำทำนายให้เห็นผลจริงคือถ้ารากชะตาเรามันไม่ดีอ่ะ ไม่ว่าจะพฤหัสมหาอุด หรือมหาจักร มาทับดวงมาทำมุมดีกับดวงชีวิตมันก็เหมือนเดิม พลังมันปิดแต่ถ้าคนที่แบบดวงดีอ่ะพฤหัสทับดวงเนี่ยพลังเขาก็เปิดเลย ฉะนั้นใครที่แบบว่าปีไหนเดือนไหนดวงย้ายมายังไงก็ไม่เปลี่ยนนั่นคือรากชะตาคุณวาสนาเราเนี่ยมันไม่ค่อยดี นะต้องฟังแบบเปิดใจไม่ใช่รอพิสูจน์2ไม่ต้องเชื่อทุกคำแต่ให้เลือกสิ่งที่รู้สึกตรงกับหัวใจ หลังดูดวงให้ลงมือปรับพลังทันทีเช่นเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยน mindset เปลี่ยนการตอบสนองไม่ใช่ดูดวงเสร็จไม่เห็นจะดีเลยนะคุณกำลังสาปตัวเองอีกรอบหนึ่งเป็นการสั่นพลังงานสาปตัวเองโดยไม่รู้ตัว ให้คุณเขียน คำยืนยันจากคำพยากรณ์ เช่นถ้าผมทายว่าคุณกำลังจะเติบโตขยายตัวคุณก็ฉันกำลังเติบโตภายใต้พลังศรัทธาใหม่คุณก็เขียนลงไปแล้วก็อ่าน7วันเพื่อเชื่อมพลังกับดาวพฤหัสบดีในช่วงนี้ ฉะนั้นนะครับชาวราศีกรกฎหวังว่าทุกท่านจะโชคดีเพราะว่าหลังวันที่นี้ด้วย26 ตุลาไป45วันบางคนมีโชคเรื่องงานบางคนมีโชคเรื่องบุตรบริวารบางคนเกิดโครงการใหม่เกิดโปรเจกต์ใหม่มีไอเดียสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆราศีกรกฎถ้าพลังยังไม่เปิดอยากเปิดพลังให้เป็นคนมั่งคั่งขึ้นหลังจากนี้12 เดือนเนี่ยผมแนะนำให้คุณลง คอร์สนี้กับผมใน100กฎแห่งความมั่งคั่งของราศีกรกฎเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่ความมั่งคั่ง นะฮะ ปีไหนเดือนไหนนะใครที่แบบรู้สึกว่าชีวิตเหมือนเดิมตลอดนะฮะ ลองไปถอดรหัส ลับของตัวเองในคอร์ส100กฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีกรกฎที่ออกแบบมาเฉพาะคุณ นะครับทักไปหาครับมีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเธอบูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมี7โลกธาตุรุ่นนี้นะครับแล้วตั้งเจตนาแบบที่ผมได้แนะนำเธอไม่ได้ขอพรด้วยความกลัวแต่เธอพูดกับพระองค์ว่าขอบคุณจักรวาลที่เงินล้านของฉันมาถึงแล้วนะครับภายใน7วันเนี่ยนะครับเธอถูกหวยและปิดดีลงานนะฮะมีคนโอนเงินเข้าบัญชีนะฮะเกินล้าน และเธอบอกผมว่า อาจารย์ครับมันเหมือนชีวิตเปลี่ยนคลื่นไปเลย นะครับอีกคนเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะฮะเนี่ยเขาไลน์มาบอกเนี่ย เขาบอกว่าสวัสดีค่ะบูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมี7โลกธาตุมามีโชค 900,000 บาทเลยค่ะอัศจรรย์มากๆได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ด้วยค่ะ 100,000 บาท นะครับเนี่ย อีกคนเนี่ยเขาบอกว่าได้รับพระถูกหวยลาวบนล่างเลยค่ะ เนี่ยเขาไลน์มาบอกเนี่ยนะครับ อันนี้คือเป็นประสบการณ์นะท่านที่ได้สัมผัสนะครับจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมี7โลกธาตุนะถูกปลุกเสกในช่วงเวลาที่พระจันทร์สะท้อนพลังเต็มที่สุดของรอบปี พลังนั้นจะทำให้พระทุกองค์นะฮะดูดซับคลื่นแม่เหล็กแห่งการเปลี่ยนแปลงเอาไว้นะครับนี่คือช่วงเวลาที่พลังของธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวทำให้ผู้บูชาสามารถปรับคลื่นพลังของตัวเองให้ตรงกับคลื่นแห่งความสำเร็จได้เร็วที่สุด เพราะนั้น ดร.โจ ดิเพนซ่าเคยพูดไว้ว่าเมื่อคุณเปลี่ยนคลื่นพลังงานของคุณสนามพลังรอบตัวของคุณก็จะเปลี่ยนทั้งหมด เพราะนั้น ในคืนในการปลุกเสกเนี่ยคลื่นสนามแม่เหล็กของพระจันทร์ได้หลอมรวมเข้ากับพลังจิตนะของครูบาอาจารย์ผู้ปลุกเสก เพราะว่าผมได้นำน้ำเนี่ยนะครับไปอาบแสงพระจันทร์เพ็ญนะครับในคืนปูและนมีนะครับแล้วก็เอาพระเนี่ยแช่นะครับแล้วให้ครูบาอาจารย์ปลุกเสกทีละองค์ทีละองค์ด้วยจิตที่นิ่งลึกนะทำให้พลังงาน ที่สะสมมาหลายภพหลายชาติไหลลงไปในเครื่องรางนี้ ฉะนั้นนะครับ คนที่บูชาพระรุ่นนี้ ให้บูชาเหมือนการเติมพลังเหมือนการขยายตัว ก็จะย่อมเกิดสิ่งที่ดีก็จะเปิดชีวิตใหม่ๆเปิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ดวงชะตาแน่นอนอย่าบูชาเพราะกลัวอย่าขอเพราะขาด แต่ให้ตั้งจิตว่าฉันคือผู้มีแล้ว จับเครื่องรางไว้ในมือหลับตาแล้วพูดในใจว่าฉันคือพลังแห่งความมั่งคั่งฉันคือความโชคดีที่โลกต้องจดจำในแนวเนี้ย นี่คือคลื่นพลังเดียวนะฮะที่นักประสาทวิทยาและ นักครูผู้เปลี่ยนพลังงานจิตวิญญาณเขาสอน ให้สร้างจากปลายทางให้จิตคุณสั่นเหมือนมันมีอยู่แล้ว ในตอนนี้ก็จะเชื่อมพลังงาน กับความสำเร็จได้ฉะนั้นตอนคุณสวมเครื่องรางอย่าขอพรด้วยความกลัวขอพรด้วยความขอบคุณเพราะจักรวาลไม่ตอบสนองต่อคำพูดจักรวาลตอบสนองต่อความรู้สึกถ้าคุณรู้สึกเต็มรู้สึกมั่งคั่งจักรวาลจะส่งสัญญาณที่ตรงกับความรู้สึกนั้นกลับมาและนั่นคือเหตุผลทำไมบางคนบูชาแล้วถูกหวยเป็นล้าน ได้งานใหญ่นะครับได้เงินหลายแสนนะได้โอกาสที่รอคอยมานานเช้าให้คุณแตะเครื่องรางเบาๆแล้วพูดในใจว่าวันนี้ฉันคือพลังแห่งปาฏิหาริย์ก่อนนอนวางเครื่องรางใกล้หัวใจก็ได้นะครับแล้วจินตนาการว่าเงินทองไหล เข้ามาตลอดหรือหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะฮะเห็นภาพบัญชีมียอดเพิ่มเห็นคนโอนเห็นโอกาสเข้ามาแล้วหลับไปพร้อมรอยยิ้มของคนที่สำเร็จแล้ว อย่าบูชาด้วยความขาดเมื่อไหร่จะมาอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับให้บูชาในลักษณะนี้นี่คือเคล็ดลับของคนสำเร็จฉะนั้นพระปุรเนมีเปิดโลกธาตุรุ่นนี้นะครับสร้างมีจำนวนจำกัดเหลือเพียงไม่กี่องค์ นะครับก็ทักเข้าหาแอดมินเลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้เครื่องราง ที่ไม่ใช่แค่เครื่องรางทั่วไปแต่อยากได้คลื่นแม่เหล็กแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตกำลังจะหาใครที่กำลังคิดหาวิธีอยากจะเปิดชีวิตใหม่ๆทั้งด้านการเงินการงานความรักเอาเครื่องรางรุ่นนี้ ไปเป็นแรงส่งเอาไปเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วขอให้ท่านเกิดสิ่งที่ดี